กลับมารีวิว gaming Notebook กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามากับ MSI Alpha สิบเจ็ด ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้มากับ ซี พี ยู แรงนะครับ Ryzen เจ็ดพัน Series ตัวบนเลยนะ ที่มันมี สิบหก core สามสิบสอง thread นะครับ การ์ดจอ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็จอ ทู เค ที่ สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้จะเหมาะกับคนที่เน้นในเรื่องความแรงเป็นหลักไม่ได้เน้นพกพาเท่าไหร่นะครับ มันก็ไม่ได้หนักมากน้ำหนักตัวประมาณ สองจุดแปด กิโลกรัมนะครับ แต่ว่าคือสเปคภายในเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่างบประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจมากๆเหมือนกันนะครับ Alpha สิบเจ็ด ซี เจ็ด วี ตัวนี้เป็นยังไง เดี๋ยวไปส่องรายละเอียดกันนะหลักๆแล้วนะครับ MSI ตระกูล Alpha สิบเจ็ด ตัวนี้ครับ มันก็จะมาในโทน gaming มากกว่าโทนที่แบบเรียบร้อยนะ เพราะว่าคุณดูดีๆนะครับ คุณจะเห็นว่าคือดีไซน์เนี่ยจริงๆเป็นวัสดุอลูมิเนียมที่ดูเรียบร้อยนั่นแหละ แต่ว่าคือมันจะมีการตัดเส้นสายต่างๆ บริเวณด้านล่างตรงนี้อย่างที่เห็นนะครับ มันจะดู gaming ดูดุดันมากขึ้นนะครับ แล้วก็บริเวณด้านบนตรงนี้จะเห็นว่ามีเป็นโลโก้เหมือนโลโก้นกนะครับ ไม่ใช่โลโก้ MSI ที่เป็นมังกรทั่วไปนะเป็นโลโก้นกของตระกูล Alpha เขานะครับ ซึ่งถามว่าถ้าคนไม่รู้จักวงการคอมไม่รู้จักแบบระดับเป็นเกมเมอร์จริงๆเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าเป็นสินค้ายี่ห้ออะไรนะครับ เพราะ MSI เองเนี่ยเขาก็จะเน้นโชว์คำว่า MSI เป็นหลักหรือว่าโลโก้มังกรใช่ไหมแต่ว่าพอเป็นตระกูล Alpha แล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มีโลโก้ MSI อยู่ที่บริเวณฝาหลังเลย เพราะฉะนั้นแล้วเอาจริงมันก็ดูแปลกตาดีนะครับ เหมือนเป็นยี่ห้อแบบเอ๊ะอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยพอเรามาดูด้านหน้าออกก็จะเห็นว่ามีโลโก้ MSI อยู่เหมือนเดิมนะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นแพลตฟอร์ม สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วนะครับ ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่ามันก็จะเป็นโน้ตบุ๊กที่ใหญ่กว่ามาตรฐานเฉลี่ยนะ โน้ตบุ๊กมาตรฐานเนี่ยอยู่ประมาณ สิบห้าจุดหก นะครับ โดยที่เวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่า สิบเจ็ดจุดสาม เนี่ยมันเต็มตากว่าอย่างชัดเจนนะครับ ย้ำว่าอย่างชัดเจนนะ ถ้าใครเคยใช้ตัวนี้เราไปใช้ สิบห้าจุดหก จะรู้สึกว่าไอ้ตัวนั้นมันเล็กไปเลยนะครับ แต่ก็แน่นอนว่าน้ำหนักตัวมันก็จะมากกว่าตัวนี้ สองจุดแปด กิโลกรัมก็ไม่ได้หนักขนาดนั้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าหนักกว่าตัวเป็น สิบห้าจุดหก อยู่พอสมควรนะครับ ถือมือเดียวไม่ไหวนะครับ ก็คือยกได้แต่ว่าคือมันก็จะแบบปวดข้อมือมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าโน้ตบุ๊กไซส์นี้บวกอะแดปเตอร์ประมาณเกือบๆหนึ่งกิโลนะ ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่เดินทางแค่อาทิตย์ละวันสองวันกลับบ้านกลับคอนโดกลับหอแค่นี้มากกว่านะครับ ในขณะที่ถ้าพกพาทุกวันเนี่ยก็ควรจะมีรถขับนะ ต่อให้มีรถขับแค่คุณยกขึ้นยกลงจากบ้านลงไปที่รถก็จะรู้สึกว่ามันหนักกว่า สิบห้าจุดหก พอสมควร บางทีเราดูแล้วเนี่ยน้ำหนักสเกลอาจจะไม่ต่างมากแต่เชื่อผมเถอะผมจับโน้ตบุ๊กมาเยอะแล้วตัวใหญ่กว่ามันจะรู้สึกหนักกว่าอย่างชัดเจนนะครับ อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับได้นะครับ เดี๋ยวดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้มันจะพับจอได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆพับได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าโน้ตบุ๊กติดไลท์ส่วนใหญ่จะพับได้สุดเลยนะครับในยุคนี้ แต่ว่าถ้าเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ประมาณนี้ก็มาตรฐานนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาคุณเล่นเนี่ยต้องนั่งเล่น ถ้าคุณยืนเล่นมันจะองศาไม่พอนะครับ แล้วเวลาชันเข่าเล่นมันก็จะองศาไม่พอ แต่ว่าส่วนตัวผม ผมไม่แนะนำให้ชันเข่าเล่นอยู่แล้วกับโน้ตบุ๊กที่เป็นโน้ตบุ๊ก gaming มันจะปล่อยความร้อนออกมาสูง อาจจะทำให้ ไข่สุกได้นะครับ ก็เลยอย่าไปวางบนตักจะดีที่สุดนะครับโน้ตบุ๊กแบบนี้วางบนโต๊ะจบอยู่แล้วนะครับ ส่วนคุณภาพของตัวจอนะครับ จอตัวนี้ฮะมันก็เป็นมาตรฐานที่เป็นจอ สิบหกต่อเก้า นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะ traditional มากกว่านะครับ ในขณะโน้ตบุ๊กบางตัวเดี๋ยวนี้มันเป็น สิบหกต่อสิบ นะครับ แล้วแต่คนชอบนะ สิบหกต่อสิบ มันจะทำงานได้ดีกว่า เพราะว่ามันจะมี screen real estate พื้นที่ในการมองเวลาตัดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเห็น timeline แล้วก็ preview ได้ใหญ่กว่านะครับ เวลาเล่นเน็ตก็จะอ่านพื้นที่ด้านยาวด้านสูงได้มากกว่า แต่ว่าตัวนี้ สิบหกต่อเก้า คนที่ดู YouTube คนที่เล่นเกมทั่วไปจะชอบมากกว่า เพราะเป็นสเกลแบบ traditional เป็นสเกลแบบมาตรฐานเหมือนกับจอ desktop นั่นเองนะครับ โดยที่ resolution ตัวนี้มันจะเป็น ทู เค นะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ไม่ใช่คูณ พันหกร้อย นะ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ก็เป็น สิบหกต่อเก้า มาตรฐานนะครับ แล้วก็ในเรื่องขอบเขตสีของเขานะครับ มันรองรับ ดี ซี ไอ พี ทรี ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเอาไปทำงานไอ้พวกงานกราฟิกงานรูปภาพอะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะครับ ขอบเขตสีที่เป็น ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อย ก็แปลว่ามันก็มีมาตรฐานที่สูงแล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ refresh rate นะครับ ก็ gaming ด้วยเช่นกันอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ก็เป็นมาตรฐานสูงบนๆของโน้ตบุ๊กนะครับ สามร้อย กว่าก็มีแต่ว่า สองร้อยสี่สิบ ในโน้ตบุ๊กตามมาตรฐานตลาดตัวนี้ถือว่าสูงแล้วนะครับ อื่นๆก็ไม่มีอะไรให้ตินะครับ เพราะว่าจอตัวนี้มันก็เป็นจอมาตรฐานที่ค่อนข้างบนของ gaming ณเวลานี้อาจจะสู้พวกขั้น โอ แอล อี ดี ไม่ได้แต่ว่าถ้ามันเป็น แอล ซี ดี เนี่ยตัวนี้มันก็จัดว่าบนแล้วนะครับ ส่วนเว็บแคมตรงนี้นะครับ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี อย่าพูดถึงมันนะครับ คุณภาพผ่านดีกว่านะครับ ลงมาด้านล่างนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีโลโก้ เอ็ม เอส ไอ อยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่โลโก้ เอ็ม เอส ไอ ที่เด่นๆออกมา มันเป็นแบบ texture สีดำด้านใช่ไหม แต่ว่าโลโก้เนี่ยเป็นสีดำเงา ต้องสังเกตนิดนึงถึงจะมองเห็นนะครับ ก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดูเนียบเรียบร้อยมากขึ้น ส่วน body ด้านล่างนะครับ วัสดุมันก็จะเป็นแบบ มันก็ไม่ใช่โลหะทีเดียวนะ มันไม่ได้เหมือนด้านหลังนะ แต่มันเป็นแบบ texture พลาสติกที่คล้ายๆกับโลหะนะครับ ข้อดีตรงนี้ก็คือไฟไม่ดูดนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสกปรกผมว่าเป็นสกปรกง่ายนิดหนึ่ง เพราะว่าเนี่ยคุณดูดิ จับนิดๆหน่อยๆนะ ด้วยความที่มันมี texture ความสากหน่อยๆนึงเนี่ย พอมือมีเหงื่อไปโดนแล้วก็จะรู้สึกว่ามันขึ้นรอยง่าย แต่ก็เช็ดง่ายเช่นกัน ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากนะครับ ตัวนี้เป็นโน้ตบุ๊ก สิบเจ็ดจุดสาม ใช่ไหม แน่นอนว่าคีย์บอร์ดให้มาแบบ full size นะครับ แล้วก็มี number pad ที่เป็น layout มาตรฐานให้มาด้วย เพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรให้ตินะครับ อาจจะมีติอยู่นิดนึงนะ นิดเดียวจริงๆก็คือตรงปุ่มศูนย์เนี่ยขนาดมันเล็กลง แล้วก็มีตัวลูกศรขวาเข้าไปเบียดอยู่ที่ศูนย์นะครับ ถ้าให้ผมชอบกว่านี้ไอตัวลูกศรเนี่ยขยับลงมาแล้วศูนย์เป็น full size อันนั้นจะ perfect เลยนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเห็นว่าปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษาเนี่ยขนาดใหญ่กว่าชาวบ้านเขา ถ้าใครใช้ตัวนี้เปลี่ยนภาษาอยู่นะครับ คุณจะถูกใจตัวนี้มากนะครับ เพราะโน้ตบุ๊กบางตัวเนี่ยมันเล็กกว่ามาตรฐานตัวนี้ใหญ่กว่ามาตรฐาน ปุ่ม control ก็จะใหญ่มาตรฐานนะครับ ในกรณีที่คุณเล่นเกมหรือว่าคุณใช้shortcut อะไรบ่อยๆเนี่ย เวลาเอานิ้วก้อยแบบกระแทกกระแทกกดๆเข้าไปเนี่ย แบบนี้จะมีโอกาสโดนมากกว่า ซึ่งก็เป็นข้อดีสำหรับ gaming โน้ตบุ๊กแบบนี้เหมาะสมแล้วนะครับ ในเรื่องของไฟ อาร์ จี บี นะครับ ตัวนี้มันปรับแยกได้เลยนะ มันไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นแบบ pattern อะไรนะ เพราะทุกปุ่มเนี่ยสีมันแยกได้หมดนะครับ เอฟเฟกต์เดิมสีมามันก็แยกทุกปุ่มมาแล้ว เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนั้นฮะ feeling เป็นยังไง feeling ตัวนี้ ผมว่าอยู่ใน stroke ที่ค่อนข้างลึกนะครับ Tactile Response อาจจะไม่ได้เยอะมากมายเท่าไหร่ แต่ว่า stroke ในการพิมพ์การกระแทกเนี่ยมันลึกเลย ลึกในที่นี้ก็แปลว่าคุณพิมพ์คุณจะไม่เมื่อยมือนะครับ แต่ว่าถามว่ามันสนุกเหมือนพวกไอ้ gaming keyboard ฝั่งเดสก์ท็อปไหมก็คงไม่ ผมพูดแค่ว่าไม่เมื่อยเฉยๆแล้วกันนะครับ ส่วนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเห็นว่าเอ่อ trackpad เนี่ยมันก็จะเอียงซ้ายนะครับตามพวกโน้ตบุ๊กที่มันมี number pad อะเพราะว่า number pad เนี่ยมันก็จะกินพื้นที่ขวาไปส่วนไอ้ตัว trackpad เองมันจะอ้างอิงพื้นที่กับไอ้ส่วนของคีย์หลักของตัวคีย์บอร์ดนะครับขนาดผมว่าไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะผมว่าถ้ามันใหญ่กว่านี้มันจะทำให้ตัวเครื่องมันดูหรูหราแล้วก็ดูแพงกว่านี้นะครับแต่ถามว่ามันจำเป็นมันก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากนะครับเพราะว่าในเรื่องของขนาดประมาณนี้ถ้าเรา sensitivity กลางๆนะก็ยังคงสามารถลากล่างชนบนได้อยู่ดีนะครับยกเว้นว่าคุณแบบ sensitivity ต่ำจริงๆอาจจะต้องการ trackpad ที่ใหญ่กว่านี้ แต่อันนี้ก็ผมว่ามันยังใหญ่ไม่พอที่ไปทำงาน die cut อะไรอย่างนี้นะครับก็ว่าไปตรงๆ ส่วนการกดนะครับก็เรียกได้ว่าทำได้โอเคนะเพราะว่าสูงถึงระดับเนี้ยก็ยังคงสามารถกดได้ด้วยมือเดียวนะครับความลื่นเป็นยังไงมือแห้งมือเหงื่อได้หมดไม่มีปัญหาครับแล้วตรงบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นเหมือนแบบเป็นพลาสติกเป็นแท่งมานะครับถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเป็นพลาสติกสีดำธรรมดาในขณะที่บางรุ่นนะครับตรงเนี้ยมันสามารถเปลี่ยนเป็น อาร์ จี บี สวยงามได้แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้มีให้มานะครับก็ว่าไปตามตรงนะครับส่วนอื่นๆนะครับมาดู I O รอบตัวเครื่องกันบ้างนะครับบริเวณฝั่งซ้ายนะครับก็จะประกอบไปด้วย ยู เอส บี A แล้วก็ ยู เอส บี C นะครับ ยู เอส บี A เป็น Super Speed ยู เอส บี C เป็น Super Speed พร้อม Display Port แล้วก็ช่องชาร์จเข้านะครับเพราะว่ามันมีสัญลักษณ์โลโก้ พี ดี ด้วยเช่นเดียวกันแล้วตรงนี้มีช่องหูฟังหนึ่งช่องนะครับเป็น Gold Plate มาด้วยนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็จะเห็นว่ามี ยู เอส บี ห่างกันสองช่องนะครับเป็น Super Speed เหมือนกันแต่ว่าตำแหน่งนี้ผมว่าดีแล้วนะเพราะว่าบางทีถ้ามันชิดกันจริงๆอย่างบางรุ่นเนี่ยครับก็จะเสียบ thumb drive ที่ใหญ่ข้างๆก็จะโดนบังไปด้วยอันเนี้ยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับไม่รู้พี่แกประชดหรือเปล่าเห็นผมชอบรีวิวแล้วบ่นบ่อยดูห่างขนาดนี้ส่วนด้านหลังนะครับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งจุดสำคัญนะเพราะว่าไอ้พวกโน้ตบุ๊กใหญ่ๆเนี่ยบางทีเขาเน้นการวางที่บ้านแล้วก็ต่อเป็นหลักใช่ไหมเพราะว่าตัวนี้ก็เป็นโน้ตบุ๊กใหญ่นะครับก็เลยเน้นว่าวางแล้วก็ต่อไอ้พวกพอร์ตที่จำเป็นต้อง docking จริงอย่างเช่นที่ชาร์จ เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็พอร์ต แลน นะครับแล้วก็อันนี้จะมี mini ดี พี นะครับซึ่งเอาจริงผมว่าไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะเครื่องใหญ่ขนาดนี้พี่แกจะใส่ ดี พี มาตรฐานมาเลยก็ได้นะแต่ว่าดันใส่ mini ดี พี ให้มานะครับอ้อต้องบอกให้หน่อยนะฮะว่าพอร์ต แลน เนี้ยเป็นพอร์ต สองจุดห้า จี นะครับและนอกจากนั้นตัวนี้มี Wi-Fi เจ็ด ให้ด้วยนะครับเป็นโน้ตบุ๊กที่แบบว่า gen ใหม่จริงพอร์ต แลน ก็มาตรฐานสูงกว่าโน้ตบุ๊กปกติแล้วก็มี Wi-Fi เจ็ด ให้มาด้วยนะครับแต่ Wi-Fi เจ็ด จริงๆก็ อาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ หก อี ยังแทบจะหาไม่ได้เลยนะครับในไทยส่วนลำโพงตัวนี้นะครับพูดไงเดียวคือจะบอกว่ามันดีมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นจะบอกว่าไม่ดีก็ไม่ได้นะครับผมว่าเรื่องเสียงเนี่ยดังแบบดังได้ดีเลยนะครับแต่ว่า คุณภาพเสียงเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับซอฟต์แวร์นะครับเพราะตัวนี้มันมีตัว Nahimic ให้มานะครับ ถ้าคุณเปิด Effect On นะครับ แล้วก็เปิด Surround นะครับ จะรู้สึกว่าเสียงมันมีมิติจริงอะแต่มันจะหลอนๆหน่อย เพราะว่ามันจะออกมาลอยๆ ยังไงไม่รู้นะครับ แต่ถ้าคุณปิด Surround ก็โอเค เสียงมันอาจจะไม่ได้รู้สึกกว้างเท่า แต่ว่ามันก็อาจจะฟังดูแล้วเป็นธรรมชาติมากกว่า แต่ว่าถ้าปิด Nahimic โดยรวมผมว่าไม่โอเคเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาคุณฟังเนี่ยผมแนะนำว่ายังไงก็ลองมาปรับจูนใน Equalizer ของเขาแล้วกันทำให้เสียงมันดีขึ้นในระดับหนึ่งเพราะถ้าไม่เปิดเลยจะรู้สึกว่าเสียงมันแห้งๆเหมือนโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเลยครับ เดี๋ยวมาส่องสเปคกันต่อนะครับ สเปคตัวนี้ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าในเรื่อง ซี พี ยู เนี่ยสุดณเวลานี้นะครับ AMD Ryzen เก้า เจ็ดเก้าสี่ห้า นะครับ สี่ห้า เอช เอ็กซ์ แปลว่าตัวนี้มี ที ที พี ห้าสิบห้า วัตต์ แล้วก็เป็นเทคโนโลยี ห้า นาโนเมตร Dragon Range นะครับ เป็นโปรเซสเซอร์รุ่นใหม่เลยนะครับ โดยที่จำนวน core เนี่ยมีมาให้ถึง สิบหก core และ thread ที่ สามสิบสอง thread นะครับ เป็นมาตรฐานที่เยอะที่สุดของโน้ตบุ๊กณเวลานี้นะครับ เทียบเดสก์ท็อปก็ถือว่าเยอะเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็สบายนะครับ งานเล่นเกมเหลือเฟือนะครับ แล้วก็งานตัดต่อวิดีโอก็สบายเช่นกัน เพราะว่าไอ้พวกงานที่เน้นการทำ multi thread ทั้งหลายเนี่ย ตัวนี้เป็น King of Laptop ณเวลานี้นะครับ ในส่วน Memory ครับ ก็ให้มา ดี ดี อาร์ ห้า สิบหก กิกนะครับ โดยที่ตัวนี้เป็น bus ห้าพันหกร้อย นะครับ แต่ว่าคุณจะอัพเท่าไหร่คุณก็อัพไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นแรมแถวทั้ง สอง อันนะครับ นั่นแปลว่ามันไม่ต้องมากังวลว่ามี on board คาอยู่ยังไง คุณจะใส่ หกสิบสี่ สายสองกิกสองแถว อันนี้ก็ไม่มีใครว่านะครับ สามารถทำได้ ส่วนการ์ดจอนะครับ ก็จะมี Radeon หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม เป็น on ซี พี ยู มา แล้วก็การ์ดจอแยกเนี่ยจะเป็น RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Laptop ซึ่งก็เป็นขนาดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ในแบบแบบ max วัตต์นะในตัว ซี พี ยู Z เนี่ยอาจจะโชว์ว่า หนึ่งร้อยสิบห้า แต่ว่าสามารถเรียกกำลังสูงสุดได้ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ตามสเปคของ NVIDIA เขาบอกมาประมาณนั้น ส่วนการทดสอบนะครับ ตัวนี้บอกไว้เลยว่ามันสบายๆหมดทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรซีเรียสเลยนะ เพราะว่า ซี พี ยู ก็แรงนะครับ การ์ดจอก็แรง วี แรม เหลือเฟือ RAM ก็โอเคจัดได้นะครับ แต่ว่าผมอยากได้ RAM สามสิบสอง มันจะทำให้เครื่องตัวนี้ perfect เลยก็ว่าได้นะครับ การทดสอบเรื่องที่ สาม ดี Mark นะครับ คะแนนก็สบายหมดนะครับ จะ Full HD จะ ทู เค จะ ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด ดี เอ็กซ์ สิบสอง หรือว่าจะเป็น Real Time Racing มันก็เหลือเฟือนะครับกับสเปคประมาณนี้นะฮะ มาลองเกมกันบ้างนะครับ เกมแรกที่ลองก็เป็นเกมที่มีฟีเจอร์เยอะที่สุดนะครับ ก็คือ Cyberpunk สองพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็บอกให้เลยนะครับว่าในส่วนของการเล่นทั่วๆไปนะครับ ก็คือปรับสุดบน Resolution ทู เค ของเขานะครับทำได้ที่ ห้าสิบเจ็ด เฟรมต่อวินาที ก็โอเคใกล้ๆหกสิบ นะ แต่ว่ามันไม่ได้สำคัญเพราะว่า Cyberpunk เนี่ยเป็นเกมที่แบบว่าฟีเจอร์เยอะมากๆนะครับ เดี๋ยวมาไล่ลองกันแต่ละส่วนเลยนะครับ มาเปิดเอ่อ RTX หรือว่า Real Time Racing ที่ดีที่สุดก่อนนะ Quality สูงสุดนะครับ เฟรมร่วงมาเหลือ สิบเจ็ดจุดสองสี่ เฟรมนะครับ ก็คือเล่นไม่ได้ แล้วก็ไม่มีโน้ตบุ๊กตัวไหนที่มันเล่นได้นะครับ โดยที่ไม่เปิด DLSS เข้ามาช่วย พอเปิด Real Time Racing แล้วก็ DLSS Frame Gen เข้ามาช่วยนะครับ ก็โดดขึ้นไปที่ แปดสิบ เฟรมต่อวินาที ถือว่าแรงใช้ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเปิดครบทุกอย่างนะครับ RTX DLSS Path Tracing นะครับ ก็จะได้ประมาณ ห้ ห้าสิบจุดแปด เอฟ พี เอส โดยเฉลี่ยนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะว่าถ้าใครเล่น Cyberpunk เนี่ย patch ใหม่ที่มี Path Tracing เนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับ ภาพสวยขึ้นเยอะนะครับ แนะนำว่าไปลองเล่นกันดูนะครับ แล้วก็เปิดฟีเจอร์อะไรครบคุณจะเห็นว่าไอเกม Cyberpunk เนี่ยมัน next gen ของจริงเลยนะครับ ต่อมาฮะเป็นเกม Forza Horizon ห้า นะครับ เราปรับสูงสุดได้ประมาณ หนึ่งร้อยสอง เฟรมต่อวินาทีโดยเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ Hogwarts Legacy ได้ประมาณ หกสิบห้า เฟรมโดยเฉลี่ยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็สบายๆ หมดเลยทุกเกมเล่นได้บน native resolution นะครับ ถ้าเป็น Full เอช ดี ก็จะได้เฟรมลื่นกว่านี้แต่ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าคือเครื่องมันไหวอยู่แล้วครับ กับจอ ทู เค พอปรับเป็น Full เอช ดี ภาพมันก็จะหยาบนะครับทำให้เล่นอาจจะอรรถรสไม่ดี แต่ว่าคือบางคน e-sport ต่อจอนอกก็บอกไว้เลยนะครับว่า Full เอช ดี จะสบายกว่านี้อีกฮะในส่วนของ เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้ให้ของทาง Micron มาขนาดหนึ่งเทราไบต์นะครับ โดยที่เป็น พี ซี ไอ สี่ นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ก็ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะครับ เพราะอย่างที่เห็นเลยว่าค่า read เนี่ยเกือบเกือบ เจ็ดพัน นะครับ ค่า write สี่พัน กลางๆนะครับ อาจจะไม่ได้แรงที่สุดในตลาดนะครับ เพราะแรงที่สุดมันก็ เจ็ดพัน กว่าๆนะในในนามของ พี ซี ไอ สี่ นะ พี ซี ไอ ห้า ไม่นับนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือ หกพันแปดร้อย มันก็ใกล้เคียงแล้วนะครับ แล้วขนาดหนึ่งเทก็น่าจะเพียงพอสำหรับการเล่นเกมนะครับ อาจจะไม่ได้แบบเพียงพอขนาดนั้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมมันก็ล่อไปร้อยกว่ากิกทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ว่าโอเคดีกว่า ห้าร้อย กิก เพราะว่า ห้าร้อย กิกเนี่ยผมว่าไม่พอสำหรับ gaming แล้วตัวนี้หนึ่งเทเป็นอะไรที่ก็ยังถือว่าเหมาะสมอยู่ฮะก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ โดยรวมนะครับ ราคาตัวนี้ประมาณ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ คุ้มไหมผมว่าโอเคเลยนะกับถ้าคุณจ่ายประมาณนี้ได้ คุณก็ได้ประสิทธิภาพประมาณนี้นะครับ เล่นปรับสุดได้ทุกเกมไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็มี Windows ลิขสิทธิ์แท้ มี Office สองพันยี่สิบเอ็ด ให้มาด้วยเช่นกันนะครับ มีกระเป๋าแถมมาด้วยนะครับ ก็ประมาณว่าคุณซื้อตัวนี้มันก็ครบแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม ถ้าเป็นผมนะ ถ้าอยากจะอัพนะ จริงๆไม่ได้จำเป็นต้องอัพนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะให้มันสุดไปมากกว่านี้นะครับ เปลี่ยนแรมเป็น สามสิบสอง หรือว่า หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวนี้จะเป็น Notebook ที่แบบว่าไร้เทียมทานเลยก็ว่าได้นะครับ จริงอยู่ว่าการ์ดจอจะไม่ได้แรงถึงขนาด สี่ศูนย์แปดศูนย์ หรือว่า สี่ศูนย์เก้าศูนย์ อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าพอมันแบบเออเล่นที่จอ ทู เค แล้วผมว่า สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่กลางๆนะครับ ก็คือเล่นได้ดีไม่กระตุก แต่ก็แบบอาจจะไม่ได้ลื่นถึงขั้นที่แบบว่าโอเคต้องยอมเพิ่มเงินไปแบบ สี่ศูนย์แปดศูนย์ อะไรอย่างนั้น ไอ้ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยเป็นทางเลือกที่แรงและก็คุ้มค่ามากกว่า สี่ศูนย์แปดศูนย์ จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับ ในขณะที่พวก สี่ศูนย์หกศูนย์ ลงมาเนี่ยก็อาจจะเป็นการเล่นเกมที่แบบว่า Full เอช ดี นะครับ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ยเหมาะกับ ทู เค ที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นผมว่า Notebook ตัวนี้ลงตัวนะครับ ในเรื่องของจอก็ทำขอบเขตสีออกมาได้ดีนะครับ จะติดอยู่อย่างเดียวก็คือในเรื่องของน้ำหนักนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่คุณต้องเข้าใจอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น Notebook สิบเจ็ดจุดสาม นิ้ว มันก็คงไม่ได้พกพาง่ายเหมือน สิบห้าจุดหก นะครับ แล้วก็แบตภายในก็แบตใหญ่นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ hour มันเป็นขนาดแบตที่ใหญ่ที่สุดที่เขาอนุญาตให้ขึ้นบนเครื่องบินได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจะหาแบตใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ ถ้ามันใหญ่กว่านี้คุณก็ต้องโหลดใต้เครื่อง ซึ่งคงไม่มีใครอยากจะทำอย่างนั้นนะครับ อ่ะ เอาเป็นว่า Notebook ตัวนี้ผมว่าให้มาครบครันทุกอย่างนะครับ แต่พอใช้งานจริงก็อาจจะมีในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มันก็มันก็ไหลเร็วพอสมควรนะ เพราะว่าด้วยความที่ตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะ แรงแล้วก็ประสิทธิภาพสูงก็เลยต้องดึงแบตเยอะ ความร้อนที่ปล่อยออกมาก็สูงนะครับ ไอ้ Sync Cooler Boost ห้า ของเขาเนี่ยมันเอาอยู่นะครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเสียงมันก็มีพอสมควรจนถึงขั้นน่ารำคาญได้เหมือนกันนะครับ มันไม่ได้ดังเหมือนโน้ตบุ๊ก gaming เอ็ม เอส ไอ รุ่นแรกๆนะ แต่ถามว่าดังไหม มันก็ยังดังอยู่ จะให้โกหกว่าไม่ดังเลย มันก็ไม่ได้นะครับ สเปคประมาณนี้ก็แน่นอนว่ารอบพัดลมมันก็ต้องจัดนิดหนึ่ง ถ้าคุณรับเสียงพัดลมได้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้ลงตัวเลยฮะ